Pocketalk รองรับได้มากกว่า แปดสิบ ภาษา และออกแบบมาเพื่อการสนทนา ดังนั้นคุณสามารถพูดได้ตามปกติในประโยคเต็ม
Usando os melhores mecanismos de tradução de todo o mundo, o Pocketalk oferece uma experiência consistente e precisa, detectando dialetos e gírias locais.
Utilizing the best translation engines from around the world, Pocketalk provides a consistently accurate experience by picking up localized dialects and slang.
ให้ฉันแสดงวิธีการให้คุณดู ที่หน้าหลักเลือกสองภาษาที่คุณต้องการ แตะที่ชื่อภาษาเพื่อดูรายชื่อภาษาที่สามารถเลือกได้ เมื่อเลือกสองภาษาเรียบร้อยแล้ว เลือกทิศทางการแปล โดยการแตะที่ไอคอนลูกศร จากนั้นกดปุ่มค้างไว้ตลอดเวลาที่คุณพูด เมื่อเสร็จสิ้นให้ปล่อยปุ่มและการแปลจะถูกแสดงผล
Olá, como está?
เมื่อคุณเสร็จสิ้นการแปล แตะที่ปุ่มลูกศรเพื่อให้ผู้พูดถัดไป สามารถพูดได้ต่อเนื่องทันที ใช้งานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง ไมโครโฟนคู่มีระบบตัดเสียงรบกวน ใช้งานได้ดีเยี่ยมในทุกสถานการณ์ แม้กระทั่งในสนามกีฬาที่มีเสียงดัง สถานพยาบาล ห้องเรียน หรือในร้านอาหาร ออกแบบมาเพื่อการสื่อสาร Pocketalk แปลง่าย ใช้เลย